สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า <coughs> มื้อนี้ยายทิพย์ก็สิมา ติด ติดกีบพี่น้องเขาเอิ้นติดกีบบ่แม่นติดดอกนะ อันนี้คือดอก อันนี้คือดอกไอ้ลีลาวดีพี่น้อง เนี่ยคือว่ามันไหลเข้าหากันมันสิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือยายทิพย์ติดกีบแล้วพี่น้อง มันก็สิบานงามจังซี่เห็นบ่ เพราะฉะนั้นเพราะว่าช่วงนี้แขกบ่หลายยายทิพย์บ่รีบยายทิพย์สิเลยติดดอก สิติดดอกแบบนี้ ติดให้มันให้มันบานแบบนี้พี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าหยังว่าติ คันเราบ่ติดไว้เอาไว้โดนมันสิไหลหากัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาติดกีบเราก็มาดึงซะก่อนแม่นบ่พี่น้อง ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ดึงให้มันบานซะก่อนพี่น้อง ดึงให้มันบาน ดึงกีบให้มันบานซะก่อน พอดึงบานแล้วปุ๊บ เราก็กาวติดเลยพี่น้อง พอกาวติดแล้วมันก็สิ มันก็สิเป็นลักษณะนี้เห็นบ่พี่น้อง ก็สิบานงามเห็นบ่ เราติด เราติดแล้วมันก็สิบานงามจังซี่ ยายทิพย์ก็สิมาตัดก้นมันบัดนี้พี่น้อง ก้นเหลืองๆนี่ ตัดออกไปเลย ยามนั้นเรามาติดดอกเราก็จับแปะจับแปะจับแปะไปเลย มันสิงามกว่ากันพี่น้อง เห็นบ่ มันเขาเจ้าเฮ็ดมาจากโรงงานเขาเจ้าบ่แม่นว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดมันบานมาทุกดอกเด้พี่น้อง ล่าห่าลางอันโรงงานเขาเจ้าก็ ดึงมาให้พร้อมอยู่แต่ว่ามันก็ไหลเข้าหากันคือเก่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาติดเอาเราอยากได้งามแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้แขกบ่หลายยายทิพย์ก็บ่ฟ้าวยายทิพย์ก็เลยสิติดกีบมัน เวลาเราเฮ็ดดอกมาแล้วมันสิได้งาม เวลาเราเฮ็ดดอกมาแล้วมันสิได้งามเนาะพี่น้อง ก็สิงามงามกว่ากันพี่น้อง ประมาณนี้ แบบใจเย็นๆบ่ต้องรีบบ่ต้องเร่ง ให้ความรู้ ให้ความรู้นิดเอ่อเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดอยู่ใกล้ๆเมืองท่องเที่ยวก็ไปเฮ็ดขายเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดขาย นำงานปาร์ตี้ งานปาร์ตี้ ชายหาดหรือว่านำร้านอาหารที่เขาเจ้าจัดปาร์ตี้กันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับยายทิพย์ว่านี่ การค้าขายนี่มัน เฮาสิดีกว่าเฮาไปเป็นลูกจ้างคน แม่นบ่พี่น้องว่า อย่างน้อยน้อยหนึ่งบ่มีผู้มาบังคับ บ่มีผู้มาเว้ามาว่าให้ สอง มื้อใดเฮาหมานเฮาก็ได้หลายกว่าค่าแรง แม่นบ่พี่น้องว่า มื้อใดขายดีแขกหลาย เฮาอาจสิได้หลายกว่าค่าแรงก็ได้ มิฉะนั้นอันใดก็สู้ทำมาค้าขายบ่ได้พี่น้อง ยายทิพย์ก็เฮ็ดมาหมดซุอย่างคือกัน เฮ็ดมาหมดซุอย่าง สุดท้ายแล้วก็สู้ค้าขายบ่ได้คือเก่าพี่น้อง ค้าขายมันเป็นงานอิสระของเราเนาะ มื้อใดเราเมื่อย เราบ่สำบายเราก็หยุดได้ มื้อใดเราว่าโอ๊ยมื้อนี้สิพักผ่อนก่อนนะ เมื่อยมาหลายมื้อแล้วเราก็อยากพักได้ คือเฮ็ดงาน งานเงินเดือนงานรายวันเดะ สิหยุดแต่ละเที่ยก็ต้องแจ้งหัวหน้าซะก่อน ถ้างานหลายเขาเจ้าก็บ่อยากให้หยุด งานหลาย หยุดบ่ได้เด้อคนงานน้อยสิประมาณนี้เนาะ นี่เราเฮ็ดงานเรา เฮ็ดงานเราเราก็สำบาย เราอยากหยุดมื้อใดก็หยุดได้ ติดแล้วมันก็งามจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ติดแล้วมันก็งาม ติดไว้ซะก่อนมื้ออื่นยายทิพย์จั่งสิติดมาติดดอกมันพี่น้อง มื้อนี้ติดกลีบไปซะก่อน แต่ช่วงแขกหลายหลายเราก็มาติดบ่ได้แล้วพี่น้องบ่ทันขายแล้ว จับแปะจับแปะเอาโลด เพราะว่าช่วงนี้แขกมันอยากน้อยแหน่ หน้าโลเนาะ มันก็สิเป็นจั่งซี้เนาะลักษณะมันมา จากโรงงาน ก็มาดึงให้มันบานค่ะพี่น้อง เราก็ติดไว้มันก็ไหลเข้าหากันไวไว ช้าบ่ช้าอยู่พี่น้อง ช้าอยู่แต่ว่ามันหางาม งามกว่ากัน เวลาเราติดเป็น เป็นมงกุฎแล้วมันก็งามเดะมันบอบบานแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ติดไฟเข้าแขกเห็นโอ้ยงาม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  งามจั่งซี้ อิหยังดอกพี่น้องเอ้ยยายทิพย์ก็ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อนๆ ผู้ใดอยู่เมืองท่องเที่ยวก็ไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากไปกินนำอยู่ จั่งยายทิพย์ก็อายุหลายแล้วบัดเราไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานเงินเดือนเขาก็บ่อยากจ้างเด้ออายุหลายแล้ว เขาย้านเฮ็ดงานให้เขาบ่ได้ มิฉะนั้นทางที่ดีที่สุดสำหรับยายทิพย์ คือขายของ พี่น้อง อิสระพร้อมสำบายพร้อม ยามวันก็เฮ็ดเวียกไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยามคืนก็ลงขายของ กว่าสิกลับมาก็ตีสองตีสาม กว่าสิได้นอนก็ตีสี่ตีห้าพี่น้อง กลางวันก็นอนตื่นเที่ยงพู้น ห้าโมงหกโมงก็ลงไปขายของคือเก่า สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยาย ทิพย์ ชาแนล แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย